กันด้วยวันนี้เราอยู่ในเกม
ใครจะเอารหัสไลน์กู
Minecraft 0.14.0 b 1 เราก็เข้าไปกันเลย นี่เซิร์ฟ ก็ช้าหน่อย โอเค อันนี้คืออะไรวะสักอย่างจำไม่ได้ เป็นกับดักกดปุ่มอินธนู ก็เหมือนในคอมนั่นแหละ แต่ยังสร้างประตูนั้นยังไม่ได้ ประตูสวรรค์
เท่ากับแพ็กเกจใหม่เลยนะครับ
อี
ยัง
นี่ เอ้ย ผิดอัน
อ่าผิดกัน
มันก็มีอะไรมาใหม่
เดี๋ยวดีดแมงวันก่อน
ก็คือนี้มาใหม่
เจ็บ
เป็นแผนที่
ที่สิบโมงก่อนนี้
หมูแวบแวบหมูแวบแวบ แล้วก็มี
คืออะไร ลบแล้ว ลบยัง
เฮ้ยกดผิด
ไม่ออกอย่าง
ออกก่อนออกออกออก
ไม่ได้เลย
แล้วก็มี
ไปทานหลวงไปพอ
อันนี้มาใหม่ อันเป็น ป้าย กรอบรูป ก็เอาอะไรมองก็ได้ เอาหนังสือก่อน เอา นี่ แล้วก็อันนี้เอาไว้ลอง นี่ มันก็จะเป็นเสียงแบบนี้
เจ็บปะ เจ็บปะ
โอเค
ฮะ เอ้ยชิมอะไรก่อนเนี่ย
แล้วก็วางปุ๊บ หมอนนคม โอ้ย เลื่อนเร็ว นี่ อันนี้ก็คือ เอาไว้ทำปรุงน้ำยาปรุงส้วมปรุง <laughs>
มีส่ง
อันนี้ก็เอาไว้ทำห้องน้ำก็ได้ ถ้าเป็นโถขี้ โถส้วม <laughs> แล้ว หลงกดผิดอยู่เลย แล้วก็ใส่หัวฟักทองได้ด้วย หัว อ๋อ เนี่ย ไม่ แล้วก็ใส่หัวกระโดกกระดิก ใส่หัว เอาหัวอะไรก็ได้ที่เราอยากใส่
ได้ใช้เน็ตทำไหม
ก็ ไม่รู้เหมือนกันต้องใช้อะไร
ที่ไม่แหก
แล้ว ก็มีไข่มาใหม่เป็นไข่พ่อมดแม่มด โอ๊ย เอ้า ลืมเปิดผี เปิดผีกัน
เน็ตจริงๆด้วย
นี่คือ พ่อมด
AIM ARMMK
ว่าไงพ่อมด อ้าวว่าไง สตีฟ ฉันไม่ได้ซื้อสตีฟสักหน่อย แล้วแกชื่ออะไรล่ะ ฉันไม่บอก แต่ว่าแกชื่อสตีฟ ไม่ นี่ก็คือพ่อมด เดี๋ยวก่อน นี่ ติดไว้ตรงนี้ก็ได้
แล้วเวลาทำเบอร์เสร็จอะไรหมดแล้ว ถ้าเราจะทำถ้าเราจะใช้มันต้องใช้เน็ตไหมครับ
นี่ แล้วเราก็จะได้แล้ว แล้วก็วางหม้อถกไฟ <laughs> วางไว้ นี่คนก็จะรู้ว่ามันคืออะไรพ่อมด ใครมาตีฉันวะเมื่อกี้ฉันกินน้ำยาเพิ่มเลือดดีกว่า วันนี้กระดาษดี วันนี้ไม่มีอะไรทำเลย กดผิดอีกแล้ว วันนี้อากาศดีชะมัดเลยอ่ะ วันนี้ไม่มีอะไรทำเลย เราจะทำอะไรดีกันเนาะ จะไปหาพ่อมดดีกว่า พ่อมด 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 อะไรเหรอเจ้าไก่น้อย เอ้าพ่อมดจะดี อะไรเหรอเจ้าไก่น้อย ผมมีเรื่องจะบอกว่า
ดูข้าง
ผม อะไรล่ะ อยากได้น้ำยาเพิ่มเลือด ไม่ให้ ผมอยากได้จริงๆ ไม่ให้ ฉันไปแล้ว อ้าวพ่อมดไปแล้ว วันนี้เราจะทำยังไงดี <laughs> ก็ขอขอบคุณที่ดูรายการแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะคะ
ครับ ใช้ถ้าว่าจะใช้